สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะท่านผู้ชม และวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น มันคิดไม่ออกเลยนะท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นตัวหาอะไรนะ เดี๋ยวเรียกชื่อจริงมันเลยแล้วกันนะ ผมจะเล่นเป็นบาซิลิสหรือบาซิลีไอ้เหี้ยน่าจะบาซิลิสนะท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งการเล่นครั้งนี้ของผมก็จะเล่นให้ถึง 200 ปีนะท่านผู้ชม แล้วก็เนื้อที่ผมจะกินนี่คือเนื้อมนุษย์ แล้วก็เนื้อบัฟเท่านั้นนะท่านผู้ชม เนื้ออันนี้คือกินไม่ได้นะท่านผู้ชมแม่งเนื้อขยะนะเราไม่กินหรอกเนื้อชั้นต่ำนะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วก็มีอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมนั่นคือเกาะเงานั่นเองนะท่านผู้ชมผมไปมาแล้วนะผมก็ไปสำรวจมานิดหน่อยก็มีแบบ ยังไงเดียมันก็น่าสนใจดีนะที่สิ่งมีชีวิตมึงจะอาศัยอยู่ที่นั่นได้ยังไงวะนะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำแค่น้ำมึงก็จะ มึงก็เน่าอะไรตัวเหี้ยอะไรวะนะ <laughs> อะไรวะนะ กอริลล่า หน้าแม่ง อูกาอูก้ามากเลยท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะไปหาใช้ชีวิตกันดีกว่านะท่านผู้ชมโอ้ตรงนี้มีคนทิ้งซากเนื้อไปด้วยเดี๋ยวผมกินก่อนนะ โอเคได้บัฟแล้วไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเกาะเงากันนะท่านผู้ชมว่าเกาะเงามีอะไรบ้างนะ ไป หรือยังถึงแล้วท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปดูในเกาะเงาดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้าง คุณต้องเป็นผู้ใหญ่ก่อน โอเค แปลว่าเราต้องเป็นตัวที่โตประมาณหนึ่งก่อนค่อยเข้าไปในเกาะเงาได้นะท่านผู้ชม อายุต้องประมาณแบบน่าจะเป็นวัยรุ่นไม่ก็เป็นตัวเต็มวัยเลยนะ โอเคตรงนี้มีแม่ลูกก็อดซิลล่าอยู่ตรงนี้นะ เอา บินดูลาดลาวไปใช้ชีวิตไปให้ถึง200 ปีให้ได้นะท่านผู้ชมตอนนี้หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขยี้เรานะท่านผู้ชมซึ่งตัวนี้ก็ผมว่า ว้าว ว้าวว้าวชีสจีสัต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 โอ้โห ตัวนี้ผมว่า <laughs> กูยังพูดไม่จบกูเกือบตายซะแล้วนะท่านผู้ชม ผมว่าเป็นตัวที่ ดูดุร้ายมากเลยผมว่าจะเป็นนักล่าแล้วกันนะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะไม่ปราณีใครทั้งนั้นนะท่านผู้ชมผมจะฆ่าทิ้งให้หมดเลยเพราะพวกมึงคืออาหารของกูยังไงล่ะแต่เมื่อกี้กูเกือบเป็นอาหารของมันโอ้เชี่ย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 โอ้ภูเขาไฟระเบิดท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปหาที่หลบแล้วก็ ฟื้นฟูเลือดกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมแม่งเกือบตายเฮียเปิดมารู้สึกว่าอัปเดตมาแล้วเกมมันหน่วงๆไงไม่รู้แฮะนะท่านผู้ชมคอมกูก็ไม่ได้กากนะ <laughs> แปลกๆฮะ อาจจะเป็นคอมเรากากก็ได้นะท่านผู้ชมดังนั้นกด sub กดไลค์พี่ไคมูนด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> พี่ไคมูนจะได้ดังดังเพื่อพี่มีไคมูนมีเงินพี่ไคมูนจะได้ทำคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เอาจำกัดจำเขี่ยไปก่อนแล้วกันนะทำได้แค่นี้แหละเฮียคอมกูไม่ไหวนะ อ่ะท่านผู้ชมผมว่าผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งก็คือถ้าถึง 3,000 sub แล้วผมจะทำการเปิดตัว Discord นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้หรือว่าเข้ามาทำอะไรต่างๆได้แต่นะท่านผู้ชมจะจัดกิจกรรมอะไรตัวเองขึ้นมาก็ได้นะท่านผู้ชมขอแค่ว่าห้ามละเมิดกฎของกลุ่มนะท่านผู้ชม กฎของ Discord ก็จะมีแปะไว้ให้อ่านนะท่านผู้ชมใครละเมิดมึงไปวาฮาร่าเลยเฮีย <laughs> กูส่งไปวาฮาร่าเลย เอาเป็นว่าก่อนจะถึงตอนนั้นก็ทุกคนก็สามารถกดไลค์กด sub พี่ไข่มูลให้ถึง 3,000 sub เร็วๆก่อนก็ได้นะท่านผู้ชม เมื่อไหร่จะดังวะช่องเราแม่งดังนานจริงๆเลยนะก็พยายามกันต่อไปนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่อยู่กับผมมาถึงตอนนี้ก็โอ้โหเด้าเลยเฮีย เอามาท่านผู้ชมที่อยู่กับผมมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะท่านผู้ชมถ้าไม่มีพวกคุณก็อาจจะไม่มีผมในวันนี้นะพี่ไข่มูลอาจจะกลายเป็น villain แล้วก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนนะท่านผู้ชมที่คอยติดตามและคอยสนับสนุนผมมาถึงทุกวันนี้แค่ทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามผมผมก็ดีใจมากๆแล้วนะท่านผู้ชมโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะท่านผู้ชมถึงตอนนี้ YouTube แม่งยังจะไม่ให้เงินกูก็เถอะแล้วก็นั่นแหละยังไม่ให้เงินกูเลย ท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นขึ้นมาว่าเราโตเป็นระดับ2แล้วนะท่านผู้ชมเราก็น่าจะเป็นวัยรุ่นแล้วนะเดี๋ยวเรา ขอลงไปสำรวจร่างกายตัวเองก่อนนะท่านผู้ชม โอ้โห บินมาอย่างรวดเร็วผมแล้วที่เป็นบาซิลิสนะบาซิลิสนี่เป็น ชื่อของสัตว์ในตำนานอะไรสักอย่างหรือเปล่านะท่านผู้ชมไปท่านผู้ชม เราบินสำรวจโลกกัน ตอนนี้ไม่ได้สำรวจโลกเลยฮะเพราะว่าเราบาดเจ็บสาหัสเลยนะท่านผู้ชมเกือบตายนะ ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปกินเนื้อมนุษย์กันดีกว่านะ เดี๋ยวเราล่าตัวอะไรได้บ้าง เราค่อยมาดูกันอีกทีนะเนื้อเหลืองนี่กินได้ปะ ตรงนี้เขียวเนาะกินไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าบาซิลิสนี่กินได้หมดวะกระเพาะเด็กเหล็กหรือเปล่าไม่ได้อ่านความสามารถมานะท่านผู้ชม โอ้โห วู้ตรงนี้มี พวก ไอโซพอดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมพวก แมลงไอโซพอด นะอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีตัวหาอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ด้วยนะตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรวะตัวใหม่นะท่านผู้ชมตัวใหม่แม่งขยันอัพจริงๆเฮ้ยตรงนั้นเป็นตัวอะไรสิงโตนำโชคเหรอ โอ้เหี้ยอะไรโอ้เด็กน้อยเด็กน้อยท่านผู้ชม เด็กน้อยแบบนี้ก็ <laughs> กินดีไหมเนี่ย กินได้ไหมเนี่ยอาจจะกินไม่ได้นะ โอ้ท่านผู้ชมผมจำได้ว่าบ่อน้ำบ่อนี้จะมีไอ้เวนนั่นอยู่ใช่ไหม หวังว่า เราไม่กินบ่อน้ำตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเอาเนื้อสักหน่อยเดี๋ยวทดสอบไปด้วยเลยว่าบาซิลิสมีท้องเหล็กหรือเปล่านะ อาจจะไม่มีนะอันนั้นเป็นสีส้มไม่เสี่ยงดีกว่านะเพราะว่าข้างล่างนี้ก็ <laughs> มีภัยอันตรายจ้องมองเราอยู่นะท่านผู้ชม อาจจะโดนงาบไปแดกนะท่านผู้ชม ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไปดีกว่าไปดีกว่า ไปคุกโคลนก่อนนะ แล้วไปกินน้ำที่อื่นดีกว่านะท่านผู้ชมกลัวตายมากกว่านะตอนนี้เพราะว่าอยากถึง200ปีเร็วๆนะซึ่งตัวนี้ก็โตเร็วพอสมควรนะ44นาทีนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปหาคอนเทนต์ดีกว่านะชีวิตนี้จะได้มีอะไรลงบ้างนะจะได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะท่านผู้ชม เหมือนว่าคนจะน้อยจังเลยเซิร์ฟนี้อะไรกันนี่ ไม่เห็นคนเลยนะท่านผู้ชมเขาอาจจะไปเกาะเงากันหมดแล้วก็ได้นะท่านผู้ชม แล้วกูจะกินอะไรล่ะบัดนี้ จะมีอะไรให้ผมกินบ้างอะตอนนี้ คนเขาไปน่าจะไปเกาะเงากันหมดนะท่านผู้ชม โอ้ยเกาะใหม่มานี่ไปกันใหญ่เลยนะ รอดูในอนาคตนะท่านผู้ชมว่า map ของโซนาเรียจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะท่านผู้ชมผมอยากให้มันใหญ่ๆเลยนะ map โซนาเรียเนี่ยอะไรเนี่ยตรงนี้เขาจะเอากันแล้วเหรอ เราบินมาดูเฉยๆนะ ตัวนี่น่าจะเป็นตัวใหม่นะท่านผู้ชมเอเลียนแวร์ อันนี้มีบอลเลียวเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ผมน่าจะล่าตรงนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามีตัวใหญ่อยู่นะมันใหญ่เกินนะ เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเราจะไม่เสี่ยงนะท่านผู้ชม พลังโจมตีของเราทำไมลดวะ น่าจะเป็นแมวนะผมเอาแมวมาตรงนั้นมีปลาไหลอยู่นะท่านผู้ชมน่าจะเป็นปลาไหลที่ยังเด็กดังนั้นเราน่าจะกินได้ ไปท่านผู้ชม ปลาไหลเด็ก เชี่ยแม่งมีตัวใหญ่อยู่ด้วยนะท่านผู้ชม คิงเฮียมีคิงอยู่ อันตรายเกินนะอันตรายเกินอันตรายเกิน เราจะกินหมอไหม <laughs> ก็ไม่อยากกินหมอเท่าไหร่นะ หมอไม่กินดีกว่านะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นตัวที่เอาไว้รักษานะเดี๋ยวแม่งไปลวก <laughs> ไปเรียกพวกมาแล้วกูตายนะท่านผู้ชม หมอนี่เป็นสิ่งมีชีวิตระเบิดนะ <laughs> เดี๋ยวมันไปเรียกเพื่อนมานะท่านผู้ชม เฮ้ยตรงนั้นมีเนื้อท่านผู้ชมเห็นเนื้อละโอเคเราน่าจะกินได้แหละ แต่ล่าคนไม่ได้เลยตอนนี้นะเดี๋ยวขอเอา buff ก่อนเอา buff ให้เต็มก่อนเฮ้ย buff เต็มละไป เดี๋ยวเราลงไปหยิบเนื้อสักหน่อยแล้วกันนะ วู้ฮู้ หยิบมาโอเคไปกัน เท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับเรานะท่านผู้ชม100กว่าเลยนะ น่าจะพอแหละ ไป ชิป โอ้แซ่บหลายท่านผู้ชมเนื้อคนอื่นล่ามานะ อร่อยจริงๆ โอเคตรงนั้นมีตัวเล็กอยู่ฮะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะท่านผู้ชม ดูลาดราวนะดูลาดราวว่าเราจะสามารถล่าได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมอยากล่ามากเลยอ้าวเหี้ยตัวเล็กน่าจะไปหวันละ <laughs> โดนงับไปแล้วนะท่านผู้ชมไปหวันละไปหวันละ เราหาคนล่านะตอนนี้คนนั้นล่าได้ปะวะมันน่าจะโตเต็มวัยนะท่านผู้ชมเราน่าจะล่าไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะอันตรายต่อเราเหมือนเดิมนะ เชี่ยตีอย่างแรงเลยไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้เราโตแล้วท่านผู้ชม เป็นผู้ใหญ่แล้วเราสามารถไปเกาะเงาได้แล้วนะ แต่ว่าตัวเปลี่ยนเมื่อกี้แม่งตีอย่างแรงเลยนะคืออะไรวะ โอ้โหตีโคตรแรงเลย จะบ้าตาย ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเข้าเกาะเงากันดีกว่านะไปใช้ชีวิตในเกาะเงาดูว่าจะมีตัวอะไรให้เราล่าหรือเปล่านะ โอเคไปเกาะเงา มาถึงแล้ว ดูข้างบนก่อนนะว่ามีคนอยู่หรือเปล่าโอเคไม่น่ามีอะไรอยู่นะท่านผู้ชมไปมาสำรวจเกาะเงากันดีกว่านะท่านผู้ชม หรือว่าเราจะเป็นเจ้าแห่งเกาะเงาดีไหมท่านผู้ชม นะมาสร้างรังอยู่ที่นี่ก็ดีนะผมว่า กูจะเป็นเจ้าแห่งเกาะเงานะ ไปท่านผู้ชมผมมีที่สร้างรังดีๆของผมนะ อาณาเขตของเราจะอยู่ตรงนี้นะ หมายว่าโอ้โหนี่ไงหินก้อนนี้นะท่านผู้ชม หินก้อนนี้คืออาณาเขตของผมนะ อ่าฮะ นี่แหละอาณาเขตของฉัน เกาะเงา กูนี่แหละนะเจ้าแห่งเกาะเงาเพราะว่ากูอยู่คนเดียวนะตอนนี้ มาท่านผู้ชมว่าจะมี ใครเข้ามาในเกาะเงาหรือเปล่านะเราจะได้ทำการล่านะ ขอให้เป็นตัวที่เราสู้ได้ก็พอนะเราค่อยล่านะท่านผู้ชมตัวที่สู้ไม่ได้เราไม่ล่าหรอกนะ สิ่งมีชีวิตเนี่ย เขาเป็นกันแบบนี้กันหมดแหละ นะสู้ไม่ได้กูจะไปล่าทำไมนะ ต้องการล่าตอนนี้ ไม่มีคนเลยแค่เกาะเงา หรือเขาจะออกไปหมดแล้ววะ ลองไปดูดีกว่านะ ชอบจริงเลยบาซิลิสเนี่ยเป็นตัวที่เท่แล้วก็ ตัวที่บินและดูดี เอาเรื่องนะท่านผู้ชมถ้าการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ดูดีเอาเรื่องเลย ต้นไม้ต้นที่มันเป็นเหลืองๆนี่ก็ถ้าเข้าใกล้จะติดพิษนะท่านผู้ชมอย่าเข้าใกล้ดีกว่านะทดสอบให้ดูเลย ติดพิษแล้วโอ้โหท่านผู้ชมดูนี่สินะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไปเดี๋ยวเรา การสลายพิษแล้วก็ ลองออกจากเกาะเงาไปดูว่าเราจะล่าใครได้บ้างดีกว่านะ ตอนในเกาะเงาไม่มีคนเลยนะท่านผู้ชมเราล่าใครไม่ได้เลย เดี๋ยวกินน้ำสักแป๊บนะท่านผู้ชมเหมือนว่าเราจะอาจจะได้ออกล่าแล้วนะตอนนี้หวังว่า ครั้งนี้แหละนะกูจะได้ล่านะ เอ๊มีนกฮูก นี่ด้วย ล่าเลยเลยกัน ล่ามึงนี่แหละไอเวน แม่งเอ้ยล่าไม่ได้กูกินเนื้อที่มึงล่ามาได้แล้วกันนะ เนื้อฮูก แตกแม่งเลยได้ล่าแล้วหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม ไป อาจจะได้กินเนื้อสดๆเอ๊ะ ขอสิ ขอชิมเนื้อของแกหน่อยสิ มา ขอบัฟได้บัฟแล้วไปท่านผู้ชมได้กินเนื้อละ นั่นนั่นนั่น นั่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่งเอ้ยบินไม่ทัน <laughs> บินเร็วไปอ้าวเชี่ยตัวแม่งกระตุกอีก ดีจริงๆเลย ตาย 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 ขอล่าหน่อยเถอะ โอ้ย คิดว่าแกจะหนีฉันพ้นกันเหรอ การไล่ล่าของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นิดเดียว เรียบร้อยนะได้อาหารแล้วนะ ไหน88เองไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ เรานอนพักเอาแรงก่อนนะ ไปท่านผู้ชม เป็นวอร์เดนเด็กกูแดก <laughs> มาด้วยความเร็วสูง มาล่ามึงแล้วไง ร้อยนะท่านผู้ชมแดกเลย ไปท่านผู้ชมเราได้อาหารแล้ว หรือว่าจะล่าไอ้ตัวนี้ดีวะ ล่าเลยแล้วกัน กูล่ามึงเนี่ยกูล่ามึงเลย กูล่ามึงนะกูล่ามึงนะ โอ้ยแบตมุนหมดแล้วน่าเสียดายนะท่านผู้ชม มันอาจจะติดเลือดออกตายนะท่านผู้ชม ตีไปหลายดอกอยู่นะ ตัวเรามีบาดแผลฉกรรจ์ด้วยนะ น่าจะมีนะ แต่ว่าตอนนี้เราเหนื่อยมากเราจะล่าได้หรือเปล่า ปึ๊บ อีกนิดเดียว เฮ้ย แป้นี่คืออะไรวะ นิดเดียวท่านผู้ชม จะได้กินแล้ว เรียบร้อยได้กินแล้วอร่อยเลย ตอนนี้เราค่อนข้างอิ่มพอใจแล้วอาจจะไม่ล่าใครนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมตรงนี้มีตัวเด็กอยู่3ตัว เราจะล่าดีหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราอิ่มอยู่นะ เรารอดูนะว่าเขาจะทำอะไรกัน ตอนนี้มีคนเปิดศึกเป็นไงทีเล็กพี่ใหญ่มาปกป้องโอเคไหนดูสิตรงนั้น เดี๋ยวเรารอดูจากข้างบนก่อนนะ ทีเล็กโดนจี หรือว่าเราจะไล่ตัวชมพูดีนะท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม ออกล่าตัวชมพู ตายแน่เฮีย อย่าบอกนะลงน้ำได้ อาจจะลงได้นะท่านผู้ชม แต่มันบินไม่เร็วไปกว่าเราหรอกนะ ตัวบ้านี่ เรียบร้อยนะท่านผู้ชม โอเคตายแล้วแต่ว่าเนื้อตกลงไปในน้ำแล้วท่านผู้ชมน่าจะเอาไม่ได้ละ มีคนขอบคุณเราด้วยนะท่านผู้ชม หรือว่าการเป็นคนดีมันเป็นแบบนี้นี่เองนะรู้สึกทำตัวฆ่าคนมาเรื่อยๆแล้วพอมาโดนขอบคุณเนี่ยรู้สึกดีจริงๆเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปในประตูมิติเลยแล้วกันเอ้ยตรงนี้เดี๋ยวจะเพิ่งเข้า ตรงนี้เหมือนจะมีเรื่องกันนะ เดี๋ยวเราขอลองดู ไคจูปะทะทุกตัว เปล่ามีตัวเล็กนะ กำลังโดนตัวเล็ก พาราเข้าร่วมศึกว่าไงครับโอ้โหตอนนี้แม่งยักษ์ใหญ่ไคจูเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่เอากันแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้โห อะไรกันเนี่ยทำไมลุมไคจูตัวเดียววะ ทำไมลุมโคลาตัวเดียววะเกิดอะไรขึ้นโคลาไปทำอะไรวะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยท่านผู้ชม เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเรียบร้อยไปละ โอ้โห ลุมคนละทอสตัวเดียวเลย ตายเถอะ <laughs> ไปท่านผู้ชม ไปกันเกาะเงา เอ๊ะเรามาถึงเกาะเงาแล้ว ผมว่าอาณาเขตของผมนี่แหละคือเกาะเงาดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเกาะเงาแบบละเอียดดีกว่านะว่ามันจะมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้หรือเปล่านะท่านผู้ชม โอเค ตั้งเป็นบ้านอยู่ตรงนี้ นอนพักก่อน โอ้ย เปิดสยา เรียบร้อยนะตอนนี้ ฟื้นฟูพลังชีวิตกูเยอะมากอะ 16% อะกูบอกเลย ไปท่านผู้ชมตอนนี้เราก็200ปีแล้วนะตอนนี้ภารกิจหลักของคลิปนี้ก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขอมาสำรวจเกาะเงาทีนี้นะ เกาะเงาก็จะมีอะไรบ้างตรงนี้คือประตูมิติ มันดูมั่วๆนะก็เลยอาจจะดูยากไปหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่า อาจจะต้องรอการเซตตัวของเกาะหรือเปล่า เอ๊ะ มีอะไรบ้าง เราจะบินดูแบบนี้เลยแล้วกันนะโอเคมีโพรงเต็มเลยนะท่านผู้ชม ผมว่าก็เป็นบ้านที่ดีนะผมว่าถ้าจะอยู่เป็นบ้านแต่ว่าก็ต้องออกไปหากินข้างนอกเกาะเงาอยู่ดีนะ เพราะพืชผักแถวนี้ก็ ไม่น่ากินสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เราบินดูเกาะเงากันสำรวจเกาะ ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเนาะ ไม่น่ามีอะไรนะท่านผู้ชม โอเค สัตว์น้ำน่าจะมายากนะมาก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงนะท่านผู้ชมเกาะเงาเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามีลำธารนะเพิ่งเห็น มีลำธารอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ไม่ใช่ลำธารนะ นึกว่าเป็นอะไร ธาร แต่ว่าเป็นสะพานนะเฉยๆนะ โอ้จุดอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตคือรอบๆเกาะเงาเนาะ สิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยรอบๆเกาะเงาเลยนะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยผมว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำน่าจะต้องอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรอบๆอีก รอบๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะ ส่วนใต้น้ำนี่ก็เดี๋ยวค่อยเล่นเป็นตัวในน้ำเดี๋ยวค่อยมานะท่านผู้ชมก็กว้างพอสมควรนะในน้ำเนี่ย ผมว่าในน้ำน่าจะน่าอยู่กว่าบนบกนะผมว่า น่าอยู่กว่าน่าอยู่กว่า บนบกมันม่วงไปผมว่า <laughs> ก็เกาะเงานี่ถ้าหิวน้ำนี่ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีท้องแข็งก็น่าจะต้องออกไปข้างนอกนะท่านผู้ชมเพราะว่านั่นแหละตามที่บอกนะ น้ำแม่งเป็นพิษนะท่านผู้ชม แถวนี้น่าอยู่อยู่นะผมว่า เนี่ยโอ้โหตรงนี้เป็นบ้านอะไรประมาณนี้แล้วก็นั่งกินลมชมวิว นะนั่งกินลมชมวิวดูหน้าต่างนะหน้าต่างดูหน้าต่าง นะ น่าอยู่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  แต่ว่า คนอื่นก็น่าจะยังไม่มานะเกาะเงาเพราะว่ามากันไม่ได้จนกว่าจะโตกันนะท่านผู้ชมเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้ล่าตัวเล็กๆเลยนะ ก็จะมาเป็น PVP อาจจะกลายเป็นที่นี่อาจจะกลายเป็นสนาม PVP ของคนไปเลยก็ได้นะ แบบคนตัวใหญ่สุดอะไรมีมาแล้วนะท่านผู้ชม นี่อาจจะกลายเป็นที่ PVP ตามที่ผมบอกก็ได้เนาะ ไปเดี๋ยวเราออกไปจากเกาะเงากัน เอาล่ะท่านผู้ชมผมว่า เราก็เข้าไปสำรวจเกาะเงาแล้วก็ประมาณนั้นนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะเกาะเงาท่านผู้ชมโอ้ยอะไรกันเนี่ย ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมคลิปนี้เพราะว่าไม่น่ามีอะไรมากนะเกาะเงาก็มีเท่านี้อัปเดตเกาะเงาแล้วก็ มาเล่นบาซิลิสนี่ก็รู้สึกค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็บินเร็วพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมแต่ก็อาจจะเทียบเท่ากับ tier ที่สูงกว่าไม่ได้หรือว่าเทียบเท่ากับตัวบางตัวไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าก็เป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมเลยนะ สำหรับการเอาไว้ล่านะเดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่า ผลงานก็คือฆ่าไป7ตัวแล้วนะท่านผู้ชมก็เยอะพอสมควรอยู่นะท่านผู้ชมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กไม่ก็กำลังอ่อนแออยู่อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมสิ่งมีชีวิตใช่ไหมเราก็ต้องหาโอกาสในการโจมตีเพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดนะท่านผู้ชมไม่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยว ถ้าถึง 3,000 แล้วผมจะมาแปะลิงก์ Discord ให้ทุกคนกดเข้าไปนะท่านผู้ชมก็สามารถกดเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าทุกคนกดไลค์กด sub คลิปนี้กันด้วยนะท่านผู้ชม ก็มาเติบโตไปพร้อมกับผมดีกว่านะ <laughs> ช่องไคมูนจะได้ไประดับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะท่านผู้ชมอยากถึงจริงๆเลยวันนั้นจะมาถึงหรือเปล่ามารอดูกันเลยนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ